สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงงานโปรเจกต์เรื่องการศึกษาความเป็นไปได้ ในการใช้ยางพาราเพื่อเพิ่มกำลังดัดให้กับคอนกรีตค่ะ ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอนุมาศรีหาเวช รหัส 61332110109-7 กลุ่มเรียน ECE 4NC ค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อที่เราจะมานำเสนอกันวันนี้นะคะ ก็คือหัวข้อที่ 1 ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา 2. วัตถุประสงค์ 3. ขอบเขตของโครงงาน 4. ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ ค่ะยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย ผลผลิตยางพาราของไทยคิดเป็น 1 ใน 3 ของผลผลิตทั่วโลก และช่วงที่ราคายางพาราตกต่ำยางล้นตลาด จึงทำให้ทั้งทางภาครัฐ ทั้งผู้ประกอบการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างให้ความสนใจที่จะเพิ่มมูลค่ายางพารา ด้วยการนำมาผลิตผลิตภัณฑ์ หรือการนำไปผสมกับวัสดุอื่น การนำยางพาราธรรมชาติมาประยุกต์ใช้กับงานคอนกรีต ซึ่งยางธรรมชาติจะมีคุณสมบัติคล้ายกาวเหมือนซีเมนต์เพสต์และมีความยืดหยุ่นและเหนียว ดังนั้นการนำมาประยุกต์ใช้งานในเชิงวิศวกรรม ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้ยางพาราของไทย ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีนักวิจัยได้ทำการศึกษาการใช้ยางธรรมชาติเพื่อพัฒนางานคอนกรีต โดยการศึกษาหาเทคนิคที่เหมาะสมสำหรับการผสมน้ำยางพาราในงานคอนกรีต ซึ่งได้ศึกษาหาความเท workability ของน้ำยางที่ผสมกับคอนกรีต หลังจากนั้นนำมาหล่อแบบแล้วหาค่ากำลังอัด compressive strength และกำลังดัด flexural strength สัดส่วนของน้ำยางพาราต่อคอนกรีตก็คือ P ต่อ P ส่วน L นะคะ ของเราที่ศึกษานะคะได้แก่ 0.05 0.10 0.15 2.20 และ 2.25 ตามลำดับค่ะ และได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของยางพาราในด้านกำลังอัดและกำลังดัดของคอนกรีต ในขณะเดียวกัน พฤติกรรมการรับแรงดัดของคอนกรีตเมื่อมีการใช้กับยางพาราเป็นส่วนผสม ซึ่งเป็นวัสดุ พอลิเมอร์จากธรรมชาติ ดังนั้น งานวิจัยนี้จึงมุ่งเน้นถึงการประยุกต์ใช้เพื่อศึกษาหาความเป็นไปได้การรับแรงดัดของคอนกรีต เพื่อเป็นข้อมูลในเบื้องต้นและสามารถประยุกต์ใช้งาน ในงานก่อสร้างได้จริงในอนาคต ค่ะ โครงงานนี้มีแนวคิด ที่จะ นำน้ำยางพารามาประยุกต์ใช้กับ วัสดุก่อสร้าง โดยการศึกษาหาเทคนิคที่เหมาะสมสำหรับการผสมน้ำยางพาราในคอนกรีต โดยทั่วไปแล้วยางจะเข้ากับคอนกรีตได้ยากมากนะคะ จึงต้องมีการ ผสมสารลดแรงตึงผิวค่ะ ค่ะ และหัวข้อวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาหาคุณสมบัติด้านกำลังดัดของคอนกรีตผสมกับน้ำยางพารา และเพื่อศึกษาหาส่วนผสมที่เหมาะสมของคอนกรีตเมื่อผสมกับน้ำยางพาราค่ะ ค่ะ ขอบเขตของโครงงานนะคะ ปูนซีเมนต์ที่ใช้ในการผลิตคอนกรีต ก็คือปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่ 3 นะคะ ของพวกเรานี่คือต้องการให้มันแห้งเร็วค่ะ ก็เลยเลือกใช้ประเภทที่ 3 2 ตัวอย่างของตัวอย่างคอนกรีตทดสอบแรงดัด มี กว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ คือ 15 เซนติเมตรค่ะ 3. ยางพาราที่นำมาใช้เป็นน้ำยางพาราประเภทแอมโมเนียต่ำค่ะ 4. ร้อยละอัตราส่วนของน้ำยางพารานะคะ ก็คือน้ำยางพาราจำนวน 5 ส่วนผสมได้แก่ 0 5 10 15 และ 20 โดยน้ำหนักค่ะ 5. กำลังดัดออกแบบของคอนกรีตเท่ากับ 490 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะคะ และ 6. ทดสอบกำลังดัดของคอนกรีตที่อายุ บ่มที่ 28 วันค่ะ ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ทำให้ทราบผลการศึกษาคุณสมบัติการรับแรงดัดจากการนำน้ำยางพารามาใช้ประโยชน์ กับงานคอนกรีตค่ะ 2. เพื่อให้ทราบปริมาณน้ำยางพาราที่เหมาะสมสำหรับงานคอนกรีต 3. ช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้มีการใช้ยางพาราเพื่อเป็นวัตถุดิบ ในการผลิต และ 4. ช่วยให้ราคาน้ำยางพาราทรงตัวหรือสูงขึ้นจากการ ปรับอัตราส่วนค่ะ ค่ะ ของดิฉันนะคะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ